อ๋อ มันคือ เครื่องตัดหญ้า สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอ้ายทิดหมานนะครับ วันนี้ดูแปลกๆไปหน่อย ไม่แปลกหน่อยเราแปลกเยอะเลยแหละ อ่า ยังไงครับคลิปนี้ เรามี ของเล่นใหม่มาแกะกล่องให้ดูนะ ว่ากล่องอะไร กล่องอะไร เรามาเปิด ยิ้มก่อนเปิด เอ้ยอะไรวะ ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิด เรามาเปิดดูสิเราจะเปิดให้แบบระวังระวังนะ อยากได้กล่อง ในสภาพดีๆ ดึงกล่องออกมาใช่ไหม ไม่อยากจะดึงเลย ฮ่อ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว นี่ คือ จะใช้ต่อไม่ใช่หรอก ไม่อยากให้มันขาด มันคือ อ่านว่าอะไรวะ metal detector กลุ้งกลิ้งกลุ้งกลิ้ง ครับ ว้าว เราได้ปืนมาแล้ว ปัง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  อันนี้อะไรวะ ปึ๊บ อืม โอ้ ปั๊บ เมื่อกล่องมันอยู่ในสภาพดีแล้ว เราก็เก็บกล่อง มันคืออะไรทุกคน อ๋อ จานรับสัญญาณโทรทัศน์ หน้าตาหน้าตาเป็นอย่างนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เราจะมาลองประกอบกันดู ขั้นแรก อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อลืมใส่แหวน ใส่แหวนลงไป หมุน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  โอ้ยเหี้ย อืม อืม อย่างนี้ อันที่สอง กล้องไม่เห็นว่ะ เริ่มน่าจะกดได้ ไป เราจะเอาสุดเลย เราเอาสุดเลย นี่ เป็นไงวะ อ๋อ อ๋อ มันคือ เครื่องตัดหญ้าแปง กองนกฝูงฝูงบิน โคตรเก่งไหม บินรอบโคนต้นไม้ได้ สุดยอด บอกว่า ผมคือหนึ่งในนักบินนั้น แล้วอันนี้ มันต้อง สายมันยาว สายมันยาว แล้วก็ต้องพัน อ่า ได้แล้ว แล้วก็เสียบตูดลงไป ไอ้ที่เสียงก้องแก้งก้องแก้งไม่ใช่อะไรคุณผู้ชม ลูกแมวมันกวน อ่า นี่ มันมีเขียนคำว่า open open แปลว่าเปิด เปิด ข้าง เช่นนี้ ฐานเก้าโวลต์ เห็นไหม ในฐานเก้าโวลต์ เราจะมาใส่ ฐานเก้าโวลต์เรามีก้อนเดียว ตอนนี้มีฐานอยู่ก้อนเดียว แต่เราจะใส่พลังงานทดแทนไปนี่ ถ่าน ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ทำไงหัก อ๋อ เห็นไหมได้สองก้อนเลย ใส่ลงไป ปิดฝา แล้ว นำมันมาใส่ ที่ของมัน มันมีเดือยอยู่ งับ กดลงอ่าได้แล้วเครื่องตัดหญ้าของเรา เครื่องตัดหญ้าของเรา เรามาลองเปิดเครื่อง เปิดไงวะ แป๊ก งิดก็ แม่ แล้ววนลูก วนลูกวนลูก มา เงียบเงียบเลยเขาบอกว่า ไอ้ตัวเนี้ย ที่เขียนว่า เอ เอ็ม มันคือถ้าลงสุดเนี่ย มันจะหาทุกอย่าง ที่เป็นโลหะ จะเหรียญจะทองจะ อะไรก็แล้วแต่ฝาบงฝาเบียร์ มันหาได้หมด แต่ถ้า ต้องการจะหาแค่เหรียญหรือทอง เราก็แค่ปรับจูน ต้องมาลองกับทองก่อนนะ ทองจริงๆเหรียญจริงๆอะไรเงี้ย ผมอาจจะอธิบายไม่เก่งนะ มันก็คือครั้งแรกของผมแหละ ที่ใช้เครื่องเนี้ย ฮ่า ตอนนี้ผมปรับอยู่ที่ สิบเอ็ดนาฬิกา ก็คือเกือบตรงอ่ะก็คือเกือบตรงเที่ยงอ่ะ นะจะปรับสั้นๆก่อนให้ได้เห็นได้ชัดๆ ตอนนี้ผมปรับอยู่ที่ สิบเอ็ดนาฬิกานะ และนี่คือโลหะ มันจะ จับสัญญาณได้นิดเดียว นิดเดียว เดี๋ยวลอง เหรียญ ไอ้เหี้ยเอ้ยเหรียญอยู่ไหนวะ สักครู่ มันไม่เหมือนอลูมิเนียม มันเหมือน ผิดจุด มันไม่เหมือนสแตนเลส แต่มันเหมือนอลูมิเนียมมากกว่า เดี๋ยวค่อยลอง อันนี้เป็น เข็มกลัดนะ โดเรมอน นี่เหรียญหนึ่งบาท ปัจจุบัน นี่เหรียญหนึ่งบาท สองพันห้าร้อยยี่สิบ เหรียญบาทใหญ่ เมื่อกี้เราตั้งอยู่ที่ สิบเอ็ดนาฬิกา เราจะมาจับเหรียญดูว่า จะดังไหม ดังนิดหน่อย เราปรับมาที่สุดเลย ลงสุดเลย ศูนย์เลย เหรียญ หนึ่งบาทใหญ่ สร้อย อ่า หาเหรียญห้าเหรียญสิบไม่เจอคุณผู้ชม พอไม่หานะ เกลือน ก็ประมาณนี้ครับ อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเซน ก็ยังพอได้อยู่ ปิดก่อนนะกู แล้วมันมี ไอ้นี่อยู่ ผมก็ไม่รู้ เลขแต่ละเลข บอกถึงอะไร อยู่ใกล้อยู่ไกลหรือไงไม่รู้เหมือนกันต้องศึกษาอีกที คือ ราคามันก็ไม่แพงมาก มัน ไม่กันน้ำ แผ่นนี้นะมันไม่กันน้ำแต่ ผมจะทำให้มันกันน้ำ รอดูคลิปต่อไป มัน ต้องใช้แบตเตอรี่เก้าโวลต์สองก้อน แต่เมื่อกี้ผมใส่ก้อนเดียว มันก็ทำงานได้ แสดงว่าแต่ใช้พลังงานแค่เก้าโวลต์เท่านั้นเดี๋ยวผมจะมา ดี ไอ วาย ใหม่ ให้ชาร์จแบตได้ รอดูคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ก็มีประมาณเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ